สวัสดีครับนายเลยครับ พบกับกลุ่มสาระศึกษาและพละศึกษาแล้วครับผม วันนี้ครูมีวิดีโอ ได้เรียนรู้กันในเรื่อง น้ำหนักและส่วนสูง เอ๊ะทำไมเราต้องเรียนรู้ว่า ทำไมเราต้องชั่งอยู่ตลอดเวลาหรือวัดเป็นประจำ เราไปดูในคลิปกันเลยไปกันเลยครับ
เพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ เข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ค่ะ เพื่อที่เราจะได้อธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ หรือร่างกายตัวเราได้ค่ะ การเจริญเติบโต ถ้าเราลองสังเกตดูนะคะ ตนเองและคนรอบข้างจะพบว่าตัวเราและคนรอบข้างมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยและอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ก็มีการเจริญเติบโต แต่อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อาจจะมาด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงที่เกิดขึ้นนี้ว่าการเจริญเติบโตค่ะ นอกจากการเจริญเติบโตของร่างกายแล้ว เรายังสังเกตเห็นว่า เราสามารถเคลื่อนไหวคล่องแคล่วขึ้น ทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น เช่น การทรงตัวขาเดียว การนับเลขย้อนหลัง อ่านหนังสือในใจได้ สิ่งเหล่านี้ เรียกว่าพัฒนาการค่ะ ลักษณะรูปร่างนะคะ เราสามารถสังเกตการเจริญเติบโตของเราได้จากการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เช่น รูปร่างสูง รูปร่างสูงใหญ่ รูปร่างอ้วน หรือรูปร่างผอม รูปร่างเตี้ย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างของแต่ละคนก็แตกต่างกันตามลักษณะการเจริญเติบโตของคนคนนั้นนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่ในวัยเดียวกัน ก็อาจมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น พันธุกรรม เนี่ย พันธุกรรมคืออะไรคะเด็กๆ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ พันธุกรรมก็คือสิ่งที่เราได้รับจากคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งอยู่ภายในร่างกายของเราค่ะ เพราะเรา ได้รับสิ่งเหล่านี้มาทำให้เรามีลักษณะคล้ายกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือบรรพบุรุษของเรา สิ่งเหล่านี้ได้รับการถ่ายทอดมานะคะ จากตัวที่เรียกว่า DNA ค่ะ ต่อไปปัจจัยอื่นก็อย่างเช่น การกินอาหาร การออกกำลังกาย การทำงานของร่างกาย หรือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เป็นเด็กควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ ลักษณะการเจริญเติบโตที่เราจะต้องเรียนรู้กันในวันนี้ นั่นคือในเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูงกันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ น้ำหนัก เมื่อร่างกายมีการเจริญเติบโต น้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย การชั่งน้ำหนักจึงเป็นวิธีการสังเกตการเจริญเติบโตของร่างกายอีกวิธีหนึ่งค่ะ น้ำหนักตัวของแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเช่นพฤติกรรมการกินอาหาร การทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย รวมถึงลักษณะรูปร่างและเพศค่ะ เราลองมาดูวิธีชั่งน้ำหนักกันนะคะ ที่ถูกวิธี ว่าแต่เด็กๆ ปกติชั่งน้ำหนักถูกวิธีกันหรือเปล่าคะ ลองมาเรียนรู้กันนะคะ การชั่งน้ำหนักที่ถูกวิธี ให้เด็กๆปฏิบัติตามดังที่คุณครูจะบอกต่อไปนี้นะคะ 1. ก่อนชั่งเข็มและเครื่องชั่งจะต้องชี้ที่ตัวเลข0เสมอนะคะ สังเกตก่อนที่จะขึ้นไปชั่งนะคะ เราจะได้ไม่ต้องตกใจทีหลังค่ะ 2. ขณะชั่ง ให้ขึ้นยืนบนเครื่องชั่ง ควรถอดรองเท้า หรือสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่ของที่อยู่เป็นน้ำหนักตัวของเรานะคะ อย่างเช่นกระเป๋าค่ะ เอาวางไว้ก่อนก่อนที่จะขึ้นเครื่องชั่งนะคะ และยืนตัวตรงค่ะ เมื่อเข็มหยุดนิ่ง ให้อ่านน้ำหนักตามเข็มที่ชี้ โดยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เราไม่ใช้หน่วยเป็น มิลลิกรัม หรือกรัมนะคะ ถ้าเป็นน้ำหนักของเราใช้เป็นกิโลกรัมค่ะเด็กๆ ต่อไปในเรื่องของส่วนสูง ส่วนสูงนั้น เป็นการเจริญเติบโตของร่างกายที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เพราะเราสามารถเห็นได้ทันทีเมื่อความสูงหรือส่วนสูงเพิ่มตามการเจริญเติบโตของร่างกาย ส่วนสูงของคนเราอาจมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น พฤติกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ พฤติกรรมครูอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าคืออะไร การกินอาหาร การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเด็กๆก็อย่าหักโหมนะคะ ควรออกกำลังกายที่พอเหมาะหรือตามวัยให้เหมาะสมนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าออกมากเกินไปหรือไม่ถูกวิธี เด็กๆอาจจะทำให้เจริญเติบโตได้ช้านะคะ หรือแม้การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ บอกไปแล้วนะคะ ว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะวัดส่วนสูงยังไงให้ถูกวิธี ที่เคยวัดกันเนี่ย ถูกต้องบ้างหรือเปล่าคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้กันค่ะ การวัดส่วนสูงที่ถูกวิธี สิ่งแรกเด็กๆ ต้องยืนตัวตรง ลำตัวและส้นเท้าชิดแป้นวัด ศีรษะตั้งตรง มองไปข้างหน้านะคะ อย่ามองซ้ายมองขวาเอียงศีรษะ ค่าที่วัดได้มันจะไม่ตรงนะคะเด็กๆ ใช้ไม้บรรทัดวางบนศีรษะ และดันกับแป้นวัด โดยให้ตั้งฉากกับแป้นวัดนะคะ และอ่านค่าที่วัดได้ โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ เราไม่นับเป็นเมตรนะคะเด็กๆ ถ้าเป็นส่วนสูงวัดเป็นเซนติเมตรนะคะ
บ้างครับเมื่อเรียนชมคลิปกันแล้ว ขอนี้นะครับชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงกันมานะครับว่าน้ำหนักมากเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับในช่วงอยู่บ้านหรือในช่วงโควิดนี้กันนะครับแล้วก็จะให้เด็กๆติดตามกันมานะครับว่าครั้งต่อไปครูจะมีเรื่องสาระดีๆให้เรียนได้เรียนรู้กันสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ